ได้รับรถจริงแล้วก็สภาพรถเนี่ยเยี่ยมครับผมตามหน้าปก ครับผมเรียบร้อยครับ
รถคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ Hybrid มาแล้วนะครับ หน้าจอก็จะเป็นระบบ Navigator นะ ของแท้จากโรงงานนะครับ จอเดิมจากโรงงาน สวัสดีครับ วันนี้พบกับแม็กนัมจากรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับ วันนี้ผมมีรถ Camry Hybrid เข้ามาใหม่ครับ เป็นตัว ดี วี ดี Navigator นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มที่สุดของเจ้า Camry Hybrid แล้วนะครับ อ่า เป็นสีขาวมุกเดิมๆโรงงานด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวคันนี้มีสภาพเป็นยังไงและมีออปชั่นอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆพี่ๆมาชมพร้อมๆกันได้เลยครับผมเจ้า Toyota Camry Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าตามสไตล์ Hybrid เลยนะครับ จะเป็นโคมสีขาวตัดด้วยสีฟ้าด้านในนะ สวยงามมากๆนะครับ ขับมาไกลๆรู้แน่นอนว่าคันนี้เป็นรถ Hybrid นะฮะ อ่า โคมใสแจ๋วครับ ไม่มีแตกลายงาเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับ กระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมครับ ตัดด้วยโลโก้เจ้า Toyota ของเขานะครับผม ด้านหน้าก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าสว่างแน่นอนคันนี้นะครับ สภาพสีถือว่ายังดีมากนะครับ ดูจากภายนอกนะครับอ่าเป็นสีขาวมุกนะครับเจ้า Camry มีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด สอง จุดนะครับ คันนี้สเปคยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ คันนี้เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า เป็นยางสภาพดีมากนะครับ เป็นยาง Primacy โฟร์ นะครับ เป็นยางตัวท็อปของเขาเลยนะครับผม อ่าล้อแม็กอยู่ในสภาพดีนะครับ มีรอยนิดเดียวครับ Camry Hybrid นะครับ คันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะครับ โอเค กระจกข้างครับ มีเฟลในตัวนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนาะ มีโลโก้โลโก้ Hybrid นะครับผม สวยๆ งามๆเลย กันศาสตร์ครับ เป็นกันศาสตร์เดิมโรงงานนะครับ ของเจ้า Camry นะครับ สวยๆ งามๆเลยนะครับคันนี้ มือจับประตูครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีเดียวกับตัวรถนะ ตัวนี้เป็น smart key แล้วนะครับผม Camry Hybrid ครับ ด้านในเป็นยังไงกันบ้างมาดูหน่อย อ่า เป็นหนังนะ อันนี้เป็นหนังทั้งหมดนะครับ นี่พลาสติกนิดหน่อยก็จะเป็นลายไม้นะครับ สภาพดีมากเลยนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะ หนังยังนุ่มครับ หนังยังดี ไม่มีฉีกขาด กระจกออโต้นะ คันนี้น่าจะเป็นกระจกออโต้สี่บานนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ประตูหน้าฝั่งซ้ายครับ น็อตไม่เคยขยับ ประตูไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ อ่า มาดูประตูเสร็จแล้วก็มาดูฝั่งนี้ เม็ดกลมเรียงสวยตอกชัดครับ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะฮะคันนี้ สภาพเบาะครับเบาะ Camry เขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อ่าเห็นไหมเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยนหนังนะครับเป็นหนังเดิมของเขาจริงๆนะครับผมอันนี้ ก็อ่านี่มาดูนี้อ่าสติกเกอร์ถุงลมด้านข้างเนาะก็สติกเกอร์เพจรถยนต์นะครับเป็นเพจเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการถอดหรือว่าการแปะขึ้นมาใหม่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าคันนี้รถไม่มีโดนชนข้างมาแน่นอน ประตูหลังฝั่งซ้ายครับรถไม่มีการแกะมานะครับ ประตูหลังเดิมนะครับนี่ประตูหลังเดิมหมดเลยนะครับอ่าสวยๆเลยนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายครับอ่าตามสไตล์ Camry เนาะก็จะมีม่านปรับมือ นี่ของเขานะครับผมอ่าม่านบังแดด ตามสไตล์ Camry เลยนะครับผม สภาพหนังถือว่ายังดีมากครับ ลายไม้ไม่แตกเนาะอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถใช้ได้หมดมือจับประตูอยู่สภาพดีมาก โครงสร้างครับ อ่ะเนี่ยง่ายไปได้เลยครับผม เม็ดกลมเรียงสวยตอกชัดนะรถไม่มีโดนมาเลยนะครับคันนี้ พลิกคว่ำไม่มีนะครับ อ่าเดิมๆเลย เบาะด้านหลังครับ อ่าเบาะอันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับเบาะจะเป็นเบาะลายจุดเนาะอ่าเป็นเบาะระบายอากาศนะครับมีแอร์ด้านหลังครับผม อ่าคันนี้มีแอร์หลังนะ โอเคแล้วก็ตามสไตล์ Camry ครับก็จะมี ที่วางแก้วหรือว่าที่พักแขนนะครับตรงนี้ อ่าสวยงาม เหมาะสำหรับรถผู้บริหารนะครับใครนั่งเนี่ย Camry มันเป็นรถผู้บริหารเนาะพื้นที่การใช้สอยในรถเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับมานั่งสบายมากด้วย แล้วยิ่ง Hybrid นะยิ่งประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกนะครับผมอ่าสเปคยางหลังฝั่งซ้ายนะครับสองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับสเปคเดียวกันนะครับยางมิชลิน Primacy โฟร์เหมือนกันนะครับล้อแม็กผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับไม่ได้เบียดมาหนักครับหรือรอนิดหน่อย โอเค มาถึงด้านหลังครับผมเจ้า Camry Hybrid นะครับนี่ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมโคมขาวโคมใสนะครับตัดกับสีฟ้าของ Hybrid แล้วไฟท้ายเป็นตัว C แล้วนะครับอ่า Hybrid ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายตัว C สวยงามเลยนะครับ ด้านหลังนะครับอ่าโครงสร้างนะครับนี่ท้ายเดิมนะครับอ่าท้ายไม่มีโดนมานะครับผม อ่าสวยๆงามๆเลยนะครับนี่ก็เป็นที่ใส่แบต แบตเตอรี่รถยนต์นะนี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตยังใหม่นะแบตเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ โอเคแบต Hybrid อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับยังอะไรนะครับยังอยู่นะยังอะไรยังใหม่นะฮะ ยังอะไรเดิมโรงงานนั้นแต่ตั้งแต่ปีสองพันสิบอ่าเห็นไหมครับ เดิมๆเลยแล้วก็พวกตามซีลยาง ซีลกาวเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับรถไม่มีการโดนอัดท้ายหรือชนท้ายมานะครับอ่ารับประกันโครงสร้างได้หมดเลยนะคันนี้ ถ้าใครกังวลนะรถจะเป็นรถอุบัติเหตุไหมรถชนหนักไหมนะครับไม่ต้องกังวลครับทางร้านผมรับประกัน ทุกคันครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม อ่าจากด้านท้ายไปแล้วนะครับท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ อ่าก็จะมีโลโก้ Hybrid ตรงนี้สองจุดเหมือนกัน สวยงามเลยนะครับ ยางหลังฝั่งขวาครับสเปคเดียวกันนะครับสองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ยางมิชลินเหมือนกันนะครับอ่าสภาพถือว่ายังดีมากนะครับยางยังใหม่นะฮะ มาดูฝั่งโครงสร้างของฝั่งประตูหลังฝั่งขวาซะหน่อย เม็ดกลมเรียงสวยนะครับคันนี้ เดิมๆจากโรงงานนะฮะ นี่ก็อ่าโอเคจะมีม่านปรับมือเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ ใช้งานง่ายนะครับบังแดดใช้ได้จริงนะกันร้อนไปอีกนะครับ รถผู้บริหารควรมีนะฮะ โอเคเปิดมาถึงปุ๊บมาดูหัวน็อตก่อนเลยครับประตูหลังฝั่งขวาไม่เคยถอดไปทำนะครับอ่าไม่มีแกะมาเลยนะ ทีนี้ก็มาดูพวกตามเนี่ย สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็มีแสดงว่ารถไม่เคยโดนอัดข้างทั้งซ้ายทั้งขวามาครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับคันนี้ มาดูโครงสร้างกันซะหน่อยจะได้รู้ว่ารถเดิมจริงไหมนะครับ เห็นไหมครับว่า เม็ดกลมตอกชัดเรียงสวยกันตลอดทั้งแนวเนี่ยกระจกออโต้สี่บานเนาะนี่มือจับประตูอยู่สภาพดีมากนะครับ เบาะคนขับก็จะปรับได้สามแบบนะ อ่าเนี่ย ปรับเข้าออกนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ เป็นตัวดันหลังเนาะ อืม จะไม่เหมือนฝั่งคนนั่งนะคนนั่งปรับได้สองแบบนะประตูหน้าฝั่งขวานะครับประตูคนขับไม่เคยมีการถอดนะครับเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่นะ เดิมๆจากโรงงานเลยครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปเลย Camry จะเป็นโช้คฝากระโปรงหมดแล้วนะครับเปิดถึงปุ๊บนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่มีอันไหนหายไปนะครับ ฝากระโปรงครับฝากระโปรงเคยมีแกะทำสีมาครับ แต่เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับอ่าเมื่อกี้ผมดูสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ ซ้ายขวาครับผมสภาพเดิมครับ นี่ครับแก้มเดิมนะรถไม่โดนเบียดข้างมานะครับ อ่าเบ้าโช้คเดิมนะรถไม่เคยมีการถอดเบ้าโช้คนะครับ อืม ห้องเครื่องของเจ้า Camry Hybrid เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็เป็นระบบน้ำมันเบนซินนะครับ อ่า สวยงามไหมครับรถเดิมๆนะครับ เนี่ย ดูง่ายครับรถเดิมดูง่ายนะครับปั๊มต่างๆนะครับกระปุกน้ำต่างๆอยู่สภาพดีมากนะครับอ่าพวกกรองอากาศอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับแบตเตอรี่ Hybrid อยู่สภาพดี รถคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ Hybrid มาแล้วนะครับรถอายุสิบปีขึ้นไปนะครับรถ Hybrid นะครับทุกคันต้องเปลี่ยนแบต Hybrid แล้วนะครับซึ่งคันนี้ผ่านการเปลี่ยนแบต Hybrid มาแล้วนะครับแน่นอนรถเกินสิบปีเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับศูนย์มันจะเรียกเปลี่ยนทุกครั้งนะครับรถเกินสิบปีต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ Hybrid แน่นอนครับผมเช็คประวัติได้เลยนะครับคันนี้โอเคค่ะหน้าเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการชนเข้ามานะเครื่องยนต์อยู่สภาพในดูน้ำมันเครื่องหน่อย อ่าน้ำมันเครื่องใสแจ๋วไหมครับนี่ทางร้านผมเปลี่ยนมาแล้วนะใครซื้อไปก็คือเริ่มนับหนึ่งได้เลยนะครับเพราะผมเปลี่ยนมาแล้ว น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันต่างๆเปลี่ยนหมดนะครับ โอเครถประวัติศูนย์เนาะคันนี้ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ Hybrid เปลี่ยนน้ำมันมากนะครับเครื่องยนต์ตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าเนี่ยครับพวกตามหน้าเครื่องก็ไม่มีซีลน้ำมันไม่มีอะไรที่มันไหลเยิ้มออกมาเลยนะครับรถดูแลดีครับอ่า รถเข้าศูนย์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่สภาพด้านในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกับผมได้เลยครับ ไปเลย อ่ากุญแจเป็น push start นี่นะครับมีดอกเดียวนะ อ่าดังตีดนี่คือขึ้นปุ่ม ready นี่คือเรียบร้อยละใช้งานได้ อ่าอย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้มันเป็นตัว ดี วี ดี Navigator เนาะ นี่หน้าจอก็จะเป็นระบบ Navigator นะอ่า ของแท้จากโรงงานนะครับจอเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้เลขไมล์สองแสนเจ็ดครับรถประวัติศูนย์ครับรถดูแลดีมากนะครับผมเคยขายไมล์คันหนึ่งไมล์สามแสนไปแล้วเนาะสภาพยังเนี้ยบไปเนาะ คันนี้ไม่แพ้กันครับไมล์สองแสนเจ็ดสภาพเนี้ยบเหมือนกันครับแถมได้ตัว ดี วี ดี Navigator ด้วยนะครับออปชั่นตรงหน้าจอก็จะเยอะกว่าตัวอื่นเขานะครับผม มาดูสภาพโดยรวมกันบ้างครับสภาพโดยรวมของเจ้าคอนโซลเป็นหนังนะครับอันนี้อ่าหนังไม่แตกรายงานนะครับจับไปนี่ไม่มีแบบว่าเหนียวติดมือนะครับอ่าไม่ต้องห่วงครับรถดูแลดีไม่ตากแดดจัดแน่นอน ลายไม้ต่างๆครับอยู่สภาพดีมากนะครับ แอร์จะปรับโหมดสองฝั่งได้นะครับนะครับแยกอุณหภูมิได้นะฮะนี่ เลยเห็นไหมครับแยกอุณหภูมิสองฝั่งได้หรือจะให้มันดูโอพร้อมกันก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าแอร์ auto ครับอันนี้มีม่านหนังไฟฟ้านะ นี่ อ่าม่านหนังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตามสไตล์ Camry เนาะจะมีเบาะปรับลมเนี่ยครับเบาะมันเป็นลายจุดเนาะนะปรับเอาไว้เปิดปิดปรับลม ช่วยระบายอากาศแล้วก็ให้มันเย็นนะครับเรานั่งแล้วจะได้ไม่ร้อนขา นะครับอ่า เครื่องเสียงต่างๆโอเค โอเคใช้ได้ปกตินะครับผม อ่าโอเค ไฟทุกอย่างหน้าจอไม่มีปัญหาอะไรนะครับหน้าจอดูได้กด display ดูได้นะครับไม่มีเตือนครับเตือนอย่างเดียวครับน้ำมันหมดครับเนี่ยครับขึ้นน้ำมันหมดอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรโชว์นะเนี่ยถ้าโชว์มันขึ้นหน้าจอหมดได้นะมีแค่ประตูเปิดอยู่พวงมาลัย multifunction สองฝั่งครับนี่เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเขานะครับต่อบลูทูธได้นะนี่เขาต่อบลูทูธได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัว ดี วี ดี Navigator เนาะ อืมท็อปสุดแล้วครับตัวนี้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับปรับจากตรงนี้ได้เลยนะฮะเนี่ยเปิดปุ๊บ
ตามมาว่า
เนี่ยนะครับมาปรับได้หมด
เขาก็ของเราเนี่ย
โอเค ปรับช่องต่างๆปรับโหมดต่างๆนะครับจะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ตรงไหนก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับเปิดจอตรงนี้ก็ได้นะ ใครต่อ ซี ดี มาต่อตรงนี้นะนะครับแล้วส่วนอันนี้มันเป็น อาร์ ซี ดี ของ Navigator นะมันจากโรงงานนะครับอันนี้ทางงานก็คือใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวานี้ก็ปรับอุณหภูมินะเนี่ยพอกดตรงอุณหภูมิเนี่ยจะปรับลงก็คือตรงนี้ก็จะลดลงไป อ่าเพิ่มตรงนี้ได้นะครับปิดแอร์เปิดแอร์ auto นะครับ display ต่างๆคำสั่งเสียงใช้ได้หมดทุกอย่างครับมี cruise control ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นก้านอยู่ขวามือนี่เอง อ่าใช้ได้หมดนะครับทุกออปชั่น กระจกก็ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ เป็นกระจกปรับออโต้บ้างนะครับ หรือจะปรับไม่ออโต้ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ เปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์ท้ายปิดเปิดได้หมดนะครับ ออปชั่นเยอะจริงๆครับคันนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ ผมบอกเลยราคาคันนี้ว้าวๆแน่นอนนะฮะ เพื่อนๆคิดว่าผมจะขายแพงใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ ราคาเท่าไหร่นะครับคอยติดตามอีกอึดใจเดียวนะครับ อืมไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมเจ้ารถ Camry Hybrid คันนี้นะครับ ตัวท็อปสุด ดี วี ดี Navigator ปี สองพันสิบ นะครับ ผมขายราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า ราคาเบามากเลยนะครับ ตลาดขายกัน สามสิบ กลาง ผมขายแค่ สาม ต้นนั่นเองนะครับ สภาพนี้หาไม่ได้ครับผม รถประวัติศูนย์นะครับ เปลี่ยนแบตแล้วด้วยนะครับ เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน สภาพดีขนาดนี้ ใครหา Camry Hybrid ไม่ควรพลาดนะครับผมคันนี้เลยนะฮะ หากสนใจทำยังไงครับ ซื้อสดนะครับชำระเงินครบ มาบดได้เลยครับ หรือไม่สะดวกมาบดใช่ไหมครับ ผมมีเจ้าที่ส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับ โอนมัดจำจองเข้ามาครับ หลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ผมส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผมอ่าซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ต้องมาดูรถเอง ผมรีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับ เหมือนเพื่อนๆพี่ๆมาดูด้วยตาท่านเองเลยนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ของโปรรถบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านเรานะครับผมอ่าหากมีข้อสงสัยหรือตรงไหนอยากสอบถามโทรมาทักมาหรือคอมเมนต์บอกใต้คลิป YouTube ของเราได้นะครับ ผมมีแอดมินคอยตอบให้ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมอ่าเราดูแลท่านให้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแม็กนัมก็เจ้าโตโยต้าคัมรี่ Hybrid คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมีรถสวยๆคันใหม่เข้ามาอีกหลายคันเลยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ